วัวติดเกาะหลังแผ่นดินไหวในนิวซีแลนด์ แผ่นดินไหวที่ทำลาย South Island ของนิวซีแลนด์ทิ้งให้วัว3ตัวตกที่นั่งลำบาก เมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน ได้เกิดแผ่นดินไหว 7.8 ริกเตอร์ ที่เมืองเล็กๆ บนชายฝั่งตะวันออกของ KAIKOURA แผ่นดินไหวครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิต2ราย แต่ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับนักท่องเที่ยวนับพัน ประชาชนนับร้อย และสร้างความตื่นตระหนกให้กับสัตว์จำนวนมาก เนื่องจากพื้นที่เพาะปลูกทรุดตัวลงรอบๆพวกมันภายในไม่กี่วินาที วัว2ตัวและลูกวัวน้อยตัวหนึ่งก็เลยติดอยู่ที่ความสูง 6 เมตรเหนือพื้นดิน โชคยังดีนะที่ธรรมชาติไว้ชีวิตพวกมัน แทนที่จะทำให้มันเป็นสเต็กจากแผ่นดินถล่มด้วยความช่วยเหลือจากเกษตรกรที่เป็นเจ้าของพื้นที่ทำให้พวกมันและวัวอีก 11 ตัว สามารถกลับไปรวมกลุ่มกันอีกครั้ง แต่ตอนที่พวกมันยังคงติดเกาะรอความช่วยเหลือน่ะ พวกมันถูกบันทึกภาพโดยเฮลิคอปเตอร์ของนักข่าว ผู้สื่อข่าวคาดการณ์ว่าเกาะที่พวกมันติดอยู่ มีขนาดประมาณ 50 เมตรคูณ 80 เมตร หลังจากรอดนาทีวิกฤตมาได้ โทโมหวังว่าพวกมันคงจะมีความสุขกับทุกวินาทีของชีวิต อย่างน้อยก็จนกว่าคุณเจ้าของฟาร์มจะอยากกินเบอร์เกอร์นะ